ท่านสาธุชนกำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันพระและก็เป็นวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรมแปดค่ำเดือนห้า แม่น้ำคดส่วนน้ำนั้นไม่คด ไม่แกล้งปดดูให้ดี มีเหตุผล กายกับใจไม่ลามกไม่วกวน แต่กิเลสแสนกลนั้นเหลือคด จิตล้วนๆนั้นเป็นพระภัสสร กิเลสจรครอบงำทำยุ่งหมด กิเลสเปรียบลำน้ำที่เลี้ยวลด จิตเปรียบน้ำตามกฎไม่คดงอ อันจิตว่างมีได้ในกายวุ่น ในน้ำขุ่นมีน้ำใส ไม่หลอกหนอ ในสงสารมีนิพพานอยู่มากพอ แต่ละข้องวยงงชวนสงกา พระตรัสให้ตัดป่าอย่าตัดไม้ ไม่เข้าใจตัดได้อย่างไรหนา รู้แยกน้ำจากแม่น้ำ ตามว่ามา จึงนับว่า ผู้ฉลาดสามารถเอ่ย ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยและขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชน ที่กำลังติดตามรับฟังรายการตอนนี้ วันก่อนนี่โทรมาที่สถานี หรือว่าโทรที่มือถือ ของผอ.ทวีพูลสมบัติ ถามว่า ในทันผอ.แล้ว เปิดห้าคลื่นวิทยุไม่พบวันก่อน รายการสถานียังเปิดเลยไม่ ท่านก็บอกว่า ก็มีช่วงหยุดสงกรานต์นี้ รายการเพลง ก็หยุดไปบางช่วงแต่รายการธรรมะนี่ยังเปิดปกติ ก็ต้องก็อนุโมทนาสาธุการ <laughs> ที่ท่านให้ความสำคัญกับธรรมะ และเชื่อว่าญาติโยมคงจะเปิดคลื่นวิทยุรับฟังอยู่ แม้ว่าหลายคนหลายท่านจะออกไป <coughs> เที่ยววันสงกรานต์กันแล้ว หรือว่าอยู่ใน ช่วงของการเดินทาง นั่งรถนี่ก็สามารถเปิดวิทยุได้ บทกลอนที่ขึ้นตอนต้นรายการนี้เกี่ยวกับเรื่องของแม่น้ำ <coughs> แม่น้ำนี่น้ำมีความจำเป็นมีความสำคัญกับชีวิตของคนเรา แต่แต่เกิดจนถึงวาระสุดท้าย เนี่ยตอนเกิดเรา คลอดมาจากท้องแม่สมัยก่อนคลอดหรือเกิดกับหมอทำแย่ก็ต้อง ใช้น้ำชำระล้างร่างกาย พอโตมาก็ ใช้น้ำทั้งอุปโภคบริโภค ตลอด ชีวิตของเรา วันแต่งงานก็รดลังน้ำสั่ง หรือว่าวันสุดท้ายของชีวิตก็มีการรดน้ำศพ <laughs> นี่คือน้ำเกี่ยวข้องตั้งแต่เกิดจนถึง นาทีสุดท้ายของชีวิตน้ำจึงมีความสำคัญ ที่บอกว่าแม่น้ำคดน้ำนั้นไม่คด ก็เหมือนกับธรรมชาติของตะลิ่งของคลองน่องบึงต่างๆมีความมีคดมีความมีเคียวมีความรดเลี้ยวเคียวคด แต่ว่าน้ำจริงๆเราแปรไปตามสภาพของสิ่งที่มันอยู่ อยู่ในคลองก็เป็นไปตาม เส้นทางตะลิ่งน่องบึง อยู่ในขวดในแก้วก็เป็นไปตามภาชนะที่เราใส่ นี่คือลักษณะของน้ำเป็นธรรมชาติ เปรียบเสมือนกายกับจิตของเราเนี่ย ร่างกายมีความเปลี่ยนแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาหรือวัย ร่างกายของมนุษย์เรา ส่วนใจนี่ขึ้นอยู่กับว่ากิเลส กิเลสนั้นมีมากมาย มีการ <coughs> ทำให้เราเป็นคนดีก็ได้ หรือว่าเราไม่มีกิเลสกิเลสเบาบาง ก็ทำให้บาปลดน้อยถอยลง นี่คือกิเลสที่อยู่ในจิตใจกับจิต เป็นสำคัญ จิตเดิมแท้ของเรานั้นบริสุทธิ์แต่ว่ามันเศร้าหมองเพราะกิเลสมันมาครอบงำ เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถรู้เท่าทันจิต ก็จะมีความสงบสุขเย็น เหมือนอย่างสงกรานต์ปนี้นี่ เราเล่นสาดน้ำกันก็สนุก แต่จะช่วงจังหวะที่รดน้ำนึกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ผู้มีบุญคุณ บุคคลต่างๆที่เราเคารพนับถือ การรดน้ำ ที่มือของฐาน ก็มีความสงบร่มเย็น ฐานก็ อวยพรให้พร อวยชัยให้พรกับเราให้ลูกให้หลาน มีอายุ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เราเองก็ ขอให้ท่านนั้นอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรไปนานๆนี่คือความเป็นธรรมะที่มีใน ประเพณีของเทศกาลสงกรานต์ เอาละท่านผู้ฟัง ก่อนที่จะ พูดเรื่องเดินต่อไปก็ นำเสนอพุทธภาษิตของวันนี้ บทว่า อัคคสมิงทานังทัตตังอัคคังปุญญังปวัตติ อัคคังอายุจะวันโนจะยโสกิติสุขังพลัง พุทธภาษิตบทนี้นี่โย เวลา ญาติโยมท่านผู้ฟัง ไปทำบุญที่วัด โดยมาก พระคุณเจ้าท่านก็จะ ให้พรบทนี้แหละ วันนี้วันพระนะ วันพระก็ญาติโยมมาวัดไปวัดกันมากตั้งแต่เช้าและก็เพล อย่างวัดบ้านสวนควนขนุนนี้ ตอนเช้าก็กิจกรรมปกติญาติโยม ยกปิ่นโตยกสำรับมาทำบุญ หรือว่าตอนเพล ก็มีกิจกรรม รดน้ำผู้สูงอายุ นี่ที่วัดก็ทำมาทุกปี เมื่อสักครู่ที่บอกว่า <coughs> พุทธภาษิตบทนี้นี่ขึ้นตอนว่าการให้ทาน การให้ทานก็คือการบริจาค หมายถึงการให้ที่เรามีความยินดี และเป็นความยินดีพร้อมกันทั้งสองฝ่าย ผู้ให้ก็มีความยินดีผู้รับก็ยินดีรับ และของที่ให้นั้นประกอบด้วยธรรม เมื่อวันนี้วันสงกรานต์ที่บอกว่า เรารดน้ำ ที่รดน้ำที่ว่าทำดีๆนะ ก็คือรดด้วยความเคารพ ผู้รับก็ยินดี บน การทำกิจกรรมนี้มีความยินดี ซึ่งต่างจากการเล่นน้ำสาดน้ำของเด็กๆ ที่ขี่รถไปตามยาวด้นก็สาดใจกันสนุกสนาน กันคนละอย่างกันแต่การนั้นที่นี้อ้ายก็มีความยินดี ไม่ใช่ว่าอ้ายเพราะความสนุกสนานครื้นเครงบันเทิง แต่นี่อ้ายด้วยความเคารพ ทีนี้ก้องที่จะให้ได้บุญนี่ต้องให้ ก้องซึ่งได้มาโดยความสุจริต ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทาน อาหาร เสื้อผ้ายารักษาโรคอะไรก็ตาม ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุนั้นจึงจะเป็นของเลิศไทยธรรมไทยทานนั้นจึงจะเป็นของเลิศ และควรให้ของที่มีประโยชน์กับผู้รับหรือผู้ที่นำไปใช้ จึงจัดเป็นกุศล และการกุศลนี้มี ทุกฤดูกาล อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นฤดูร้อนแบบนี้นี่ เราสามารถให้การกุศลได้ อย่างเช่นว่า ให้บริจาคน้ำ บริจาคพัดลม <laughs> สร้างศาลา อะไรก็ตามปลูกต้นไม้ก็ได้ให้ร่มเงาที่ยั่งยืนในอนาคต หรือว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัย นี่เจ็ดวันอันตรายใช่ไหมคนเดินทางจากกรุงเทพมาปักใต้บ้านเรา หรือว่าเราเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆโดย ความเร็วของรถที่ปัจจุบันนี้หลายคนขับขี่ด้วยความประมาท ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ถึงถึงมีเจ็ดวันอันตราย เจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วย ปฐมพยาบาลก็ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆเพื่อบริการประชาชน เนี่ยถ้ามีผู้ประสบอุบัติเหตุเราก็จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นี่เป็นการให้เหมือนกัน เป็นการให้ความช่วยเหลือ หรือการที่เราบริจาค <coughs> สร้างอาคาร สร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆโรงเรียน โรงพยาบาล วัด ถือเป็นการให้ทานวัตถุอันเลิศมากนะ เพราะเป็นกุศลสาธารณะที่หลายคนมาใช้ได้ อานิสงส์ของการให้ทานคือชื่อว่าบุญ บุญแปลว่าความสุข จิตเราจะมีความสุขได้ก็ต้องมีบุญ และทำส่วนอื่นได้ เมื่อจิตเรามีความสุขมีบุญได้อยู่เราก็ยืนยาว ผิวพรรณวรรณาก็ผ่องใสเป็นคนที่มีเกียรติยศ ชื่อเสียงได้รับการ สรรเสริญ เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ จัดเป็นกัลยาณชนหรือคนดี เนี่ย เมื่อถึงคราวที่เรา ประสบ ความเดือดร้อนก็จะมีบุญมาคุ้มครองช่วยเหลือ อันนี้ก็เป็น ธรรมชาติธรรมดาของ มนุษย์เรา ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแสดงเอาไว้ เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของการ ให้หรือการสร้างโรงเรียน ก็ต้องย้อนขอบคุณ ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มา ร่วมงานทำบุญของโรงเรียนวัดปันส่วนคงวิทยาคาร เมื่อวันที่สิบที่ผ่านมา ในวันนั้นท่านผอ.ทวีพูลสมบัติท่านก็ได้มามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนด้วย นะ ญาติโยมหลายท่านก็ มีความปีติยินดี <laughs> โดยเฉพาะลูกเล็กๆของเรา ก็เขามีกำลังใจ ที่จะทำหน้าที่ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นพลเมืองที่ดีของชาติเป็นสาวกที่ดีของพระพุทธศาสนา เนี่ยเขาก็ได้รับทุนไปแล้ว แล้ววันนี้จะพูดถึงเรื่อง ของการศึกษาว่าว่าความสำคัญของการศึกษานั้นมี ความสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างไร เนื่องจากว่ามนุษย์เราเกิดมาแล้วนี่ต้องมีการเรียนรู้มีการศึกษา หรือพูดง่ายๆว่าทุกคนควรจะมีวิชา วิชาคือความรู้ และวิชาความรู้ในโลกนี้มีมากมายหลายสาขา อาชีพต่างๆนี่เกิดขึ้นมาได้เพราะว่ามนุษย์ <coughs> มีวิชาความรู้ แล้วก็ต่อยอดความรู้นั้น จากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นว่า วิชา นักการบัญชี เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข ตั้งแต่เราเรียนอนุบาลประถมแล้วท่านกวางจำได้ไหม ที่คุณครูให้ท่องสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปดตอง <laughs> สูตรคูณบวกลบคูณนั่น เนี่ยผมมีความรู้แล้วก็ ไปทำงานในเรื่องของการเงิน เรื่องของการตรวจสอบ เรื่องอาชีพไรล่ะอาชีพ <coughs> นักแสดง โทรทัศน์ภาพยนตร์ สื่อผลิตอื่นๆที่เกี่ยวกับการแสดงนี่ก็จัดเป็นอาชีพก็ต้องมีการฝึกมีการศึกษา อย่างนี้ก็ยังต้องไปเรียนการแสดง นะ เรื่องอาชีพสถาปนิก ออกแบบอาคารโครงสร้างภายใน สวยงาม ต้องมีความรู้ สามารถที่จะออกแบบได้ ต้องอาศัยช่างสถาปนิก หรือว่าศิลปินวาดภาพประติมากรรม อ่านปั้นอ่านวาดอ่านเขียน นี่เป็นเรื่องของศิลปิน นักดาราศาสตร์ นักดาราศาสตร์อย่างเช่นว่าศึกษาระบบสุริยะจักรวาล ดวงดาวกาแล็กซี่ <laughs> วัตถุบนท้องฟ้า นี่เมื่อไม่กี่วันก่อนก็สงสัยว่ามี มนุษย์ต่างดาวอยู่ยานอวกาศ ที่มาในโลกมนุษย์ เนี่ยนักดาราศาสตร์ก็ต้องศึกษา อาชีพนี้ถือว่าเก่งนักดาราศาสตร์นี่ ศึกษาเรื่องของธรรมชาติแล้วก็นำมาวิเคราะห์ มนุษย์เราสามารถเจริญพัฒนาไปได้ ก็ต้องอาศัยการศึกษาวิเคราะห์เรื่องของโลกเพราะว่าในโลกนี้นี่ ไม่ได้มีแต่แต่คน สิ่งมีชีวิต มากมายมหาศาล แล้วก็การหมุนเวียนเปลี่ยนไปของ ระบบจักรวาลนี่มีผลต่อชีวิตมนุษย์ วิชานี้ก็สำคัญ แต่ว่ามาแก่ๆตัวว่าท่านกงนะ <coughs> อนุไปนอกตัวไปออกนอกโลกไปไกลเอง เรื่องของการเงิน ที่หลายคนนี่ต้องการ <laughs> ช่วงนี้นักการเมืองก็เริ่ม พูดถึงเรื่องเงินเรื่องของผลประโยชน์ วันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ก็มีการเลือกตั้งแล้ว ทั่วประเทศ สสนายก นี่จะมีพรรคการเมืองต่างๆที่นำเสนอนโยบายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน บางพรรคก็บอกว่า แจก ค่าแรงค่าแรงขั้นต่ำ กี่ร้อยก็แล้วแต่แหละบาง นโยบายของบางพรรคก็บอกว่า ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ของ ระบบพลังงานต่างๆเรื่องของค่าน้ำมัน ค่าแก๊สหุงต้ม ไฟฟ้า ก็บอกว่าจะทำให้ค่าใช้จ่ายในครอบครัว ลดลงเมื่อค่าใช้จ่ายลดลงนี้ รายจ่ายน้อยรายรับมาก หนี้สินก็เบาบางลงไปเรือมีเงินออมเงินเก็บมากขึ้น นี่บางนโยบายของบางพรรค บางพรรคก็ คิดใหญ่ทำใหญ่ จะทำได้ไม่ได้ก็คอยดูกันต่อไปท่านผู้ฟังหลังจากสิบห้าพฤษภาไปแล้ว บอกว่าแจก รอบทิศ ทุกๆสี่กิโลเมตร ให้คนละหมื่นกันก็ว่าไปนั่นนะนะ <laughs> ทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง บางพรรคก็บอกว่าที่เคยให้ไปแล้วก็จะให้เรา นี่ หรือบางพรรคก็บอกว่า จะทำให้สวัสดิการความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนี่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ การประกันเงินได้อะไรต่างๆเงินฝากเงินออม แล้วก็บางนโยบายก็บอกว่า จะทำให้ประชาชนอุ่นใจในเรื่องของธนาคาร เพราะก่อนหน้านี้หลายคนก็มีความวิตกกังวลหรือกลัว คนที่มีเงินมีทอง เมื่อวันพฤหัสที่แล้วมีโอกาสคุยกับท่านปลัดวิเชียรชุมทองเรื่องของคนที่มีเงิน ที่บอกว่ามีนักแฮกเกอร์หรือว่าคนที่เจาะข้อมูล ไปเจาะข้อมูลของคนมีเงิน อาสิบกว่าคน เอาไปได้หลายล้าน เนี่ย คนที่ควักเงินในบัญชีธนาคารก็มีความหวั่นวิตกว่าเงินที่ตนเองมีอยู่ จะสูญหายหรือไม่ อาตมาก็ถามท่านปลัดวิเชียรว่า น่าจะมีมากนะของท่านระวังให้ดีนะ ท่านก็ยกย้อนกลับมาว่า ของท่านมาก็ระวังไว้กันแหละ <laughs> อาตมาเลยตอบว่าไม่ใช่มีมากมีไม่เท่าใดนี่ ไม่ ไม่ค่อยมี นะแต่ก็ว่าเออมีมากมีน้อยกันคน มันพวกมิจฉาชีพนี่มันเอาเพ่ ทีนี้บางนโยบายของ พรรคการเมืองก็บอกว่าจะทำให้เกิดความอุ่นใจสบายใจ ธนาคารและธนาคารเริ่มจับมือกันแล้ว ศึกษาวิธีป้องกันในแน่นหน้ามั่นคง เพื่อเงินของประชาชน จะมีความปลอดภัยในการจ่ายจ่าย เนี่ยอาชีพธนาคารก็ต้องมีความรู้เรื่องของการเงิน ต่อไปช่วงนี้หน้าร้อนเราเดินทางไปไหนไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนหรือไปเล่นท่องเที่ยวที่ไหน เราส่วนมากก็จะแวะร้านเครื่องดื่มเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมากมายเลยนะตามข้างทางซ่องถนน ตาม ข้างทาง ทางข้างซ้ายข้างขวา ตามยาวของถนนนี่ ร้าน กาแฟร้านเครื่องดื่ม เพราะฉะนั้นอาชีพที่เกี่ยวเครื่องดื่มก็มี อย่างเช่นบาร์เทนเดอร์อะไรพวกนี้ ต่อไปเมื่อเราเดินทางไปแล้วเราก็จะพบเห็นว่าสภาพแวดล้อมบางทีก็สวยงามอากาศดี สิ่งมีชีวิตมากมาย ผู้ที่รู้เรื่องนี้ดีก็คือนักชีววิทยา เอาเดินทางต่อไปแล้ว เมื่อ ถึงเวลาก็หิวเราก็แวะร้านอาหาร พอแวะร้านอาหารเราก็พบอีกอาชีพหนึ่งล่ะคนที่อยู่ในครัว <laughs> คนที่อยู่ในครัวคือเชฟ เชฟผู้ที่ปรุงอาหาร เขาบอกอาชีพเชฟ ปรุงอาหารนี่ ปัจจุบันเป็นอาชีพที่มี รายรับสูง เงินเดือนแพงอาชีพเชฟนี่ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะอาชีพเชฟนี่ถือว่าเงินเดือนแพงเงินเดือนสูง เอาต่อไป สิ่งที่ติดตัวของเราตลอดเวลาตอนนี้ก็คือ เทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าท่านผู้ฟังนั่งในรถนี่นะว่ารถยนต์ไม่นี่จะเป็นระบบจอสัมผัสกันหมดเลย เกือบจะหมดไปจะทั้งหมดเนี่ยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะมีความจำเป็น และลูกๆหลานเราที่มาท่านผู้ฟัง เดินทางไปไหนนี่เห็นไหมก็ติดโทรศัพท์มือถือ เล่นเกม ตังปอม ก็ว่าตังปอมนี่ก็คือว่า เกมที่เขาจะเล่นกัน เล่นเดี๋ยวนี้ก็เล่นเกมเป็นทีมนะ ก็เป็นทีมก็เล่นกัน กับกับเพื่อนที่เล่นเกม อยู่ต่างจังหวัดมั่งอยู่ไกลๆมั่ง ฉะนั้นอาชีพโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จึงเกิดขึ้น ทีนี้ระหว่างเราเดินทางไม่ว่าจะเป็นการ ข้ามถนนข้ามสะพาน งานก่อสร้างต่างๆนี่ สำเร็จได้ก็โดย ช่างก่อสร้าง <laughs> เนี่ย ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนแต่ห่วงใจเห็น มีช่างก่อสร้างอยู่ ตุกหนตุกแห่ง ทีนี้เราเดินทางไปเรื่อยๆบางที่ก็ ร่างกายร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปเมื่อสูงอายุสูงวัย ชีวิตก็เราเดินทางมาหลายปีก็เกิด อาการของการปวดควันเจ็บควันเชี่ยวควันโรคเหงือก ก็ต้องไปพบกับทันตแพทย์ <laughs> ทันตแพทย์นี่ก็ วินิจฉัย ว่าท่านเป็นโรคอะไร เนี่ย นี่ก็โรคต่างๆในขณะเดียวกันนี่แพทย์เอง หรือว่าเกือบจะทุกอาชีพ สิ่งที่เราต้องใช้ในปัจจุบันก็คือระบบไฟฟ้า จึงเกิดช่างไฟฟ้าขึ้นมาแล้ว วงจรต่างๆในการซ่อมแซมอุปกรณ์ <coughs> นะไม่ว่าจะเป็นระดับเล็กหรือระดับใหญ่ ถ้าเป็นระดับใหญ่ก็อย่างเช่นว่าการ ก่อสร้างเครื่องยนต์กลไกเครื่องจักร อันนี้ต้องใช้วิศวกร นะวิศวกร ในเมืองใหญ่ๆ เพราะว่ามาต่างจังหวัด เราเดินทางไปต่างจังหวัด ประเทศไทยเรานี่ มีอาชีพ เข้าใจว่ามากเมื่อก่อนนี่มากที่สุดก็คือเกษตรกร การปลูกปลูกพืชผลไม้เลี้ยงปศุสัตว์เกษตรกรรม นี่ การทำนา นี่ พัทลุงเราเรียนพัทลุงเมืองนั่งโนราอูนาข้าว ก็มาอูนาข้าวคือข้าวมีข้าวหมากทำหน้าหมากสมัยก่อน ภาคกลางก็อย่างเช่นว่าแถวสุพรรณบุรี นี่ก็ทำหน้าหมากภาคอีสานก็ เยอะ การทำหน้าการทำสวนยาง ภาคใต้นี่แน่นอนมากอยู่แล้วอันดับหนึ่งล่ะ เดี๋ยวนี้นี่เขาขยายไปต่างจังหวัด จันทบุรี หรือว่าทางภาคอีสาน แต่น้ำยางของทางภาคอีสานนี่เขาบอกว่า ปริมาณหรือว่าความคุณภาพนี่สู้น้ำยางของภาคใต้หรือของมาเลเซียไม่ได้ นะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยทำการทำสวนยางพาราตอนนี้ก็มี ไปหลายจังหวัดแล้ว การทำสวนผลไม้ <coughs> อย่างเช่นว่างอทุเรียนมังคุดลำไยส้ม สับปะรดหรือว่ายานัด <laughs> แตงโมกล้วยนุ่น ลูกมะม่วงละมุดพุทราองุ่นน้อยหน้าหลังซาดลองกอง เนี่ยคือผลไม้ การทำราย ข้าวโพดอ้อยปอควายหนุนมะพร้าวมันสำปะหลังยาสูบพริกไทยตาล ตัวต่างๆ การทำพืชไร่ ถ้าพูดถึงการทำพืชไร่เวลานี้ท่านผู้ฟังอยากจะขอร้องเรื่องประชาสัมพันธ์ ตันที่โยทางภาคเหนือ ว่าอย่าเผาแรง ความจริงนี่ ท่านผู้ฟังที่อยู่ในภาคใต้ที่ฟังรายการตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ แต่เป็นห่วงห่วงใยสุขภาพของ พี่น้องชาวภาคเหนือหรือคนไทย ที่อยู่บริเวณที่โดนผลกระทบ จากหมอกควันตอนนี้ หมอกควันนี่เกิดจากการเผาพืชไร่ พอเผาแล้วก็ไปอ้างว่าเป็นไฟป่า อากาศร้อนไฟเกิดขึ้นเอง แต่ที่เขาจับได้ได้ได้แล้วก็คือเป็นฝีมือของมนุษย์เผา เดี๋ยวจะพอรายอ้อยนี่เผากันมา เพื่อตามเหมือนกันว่าไรที่ต้องเผา ก็พอเผาแล้วนี่มันเก็บหายเกี่ยวหาย มันได้ ทำได้เวลาได้ประหยัดต้นทุนก่อนนั้น อืมแล้วก็ ทำกันมานานหลายปีนะเป็นปัญหาเรื้อรัง มลพิษร้ายที่เรื้อรังที่เกิดกับประเทศไทยเราเรื่องของการเผาป่าเผาราย นะ เรามีวิกฤตรุ่งขึ้นทุกๆปี ส่วนในกรุงเทพมหานครก็วิกฤตของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เนี่ยเป็นปัญหามากตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยกัน ลดปริมาณการเผา หรือว่าการทำลายธรรมชาติ <coughs> ก็จะทำให้เรา ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเหมือนกัน นะแล้วก็ก็ ให้ได้ช่วยกันตรงนั้นนะ ที่จริงตอนในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระชนม์อยู่ พระองค์จะมี พระปรีชาสามารถอยู่ด้านหนึ่งก็คือการทำฝนหลวง การทำฝนหลวงสามารถลดมลพิษฝุ่นทางอากาศได้ แต่ว่านั้นเนี่ย ฝนหลวงก็ต้องมีการใช้จ่ายมาก นะ เขาก็ควักไปถึง ท่านผู้ฟังที่จะเลือกพรรคการเมือง พรรคไหนจะจะมีการผลักดันขับเคลื่อน เรื่องของ สภาพแวดล้อมนี่ ให้เป็นวาระแห่งชาติเราก็พยายามส่งเสริมหรือเลือกพรรคนั้น ให้ทำหน้าที่ หรือพรรคไหนที่ว่าช่วยประหยัดในเรื่องของ พลังงานเชื้อเพลิง แบบครบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟฟ้า หรือว่าพลังงานอะไรต่างๆที่ใช้ในครัวเรือน ใช้ในอุตสาหกรรม ก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมพรรคนั้น บางท่านอาจจะคิดว่า เลือกเพื่อก็ให้เลือกได้สองใบ <laughs> เออทีนี้นโยบายมันอยู่คนละเอง พรรคหนึ่งก็อย่างหนึ่งพรรคหนึ่งก็อย่างหนึ่ง ถ้าถ้าไอ้ดีก็ถึงต้องเลือกทั้งหมด ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เลือกพรรคที่ว่ามี คุณสมบัติ ที่ดีต่อประเทศหรือว่าดีต่อประชาชนให้มากที่สุดท่านก็ ก็ลองเลย แต่ตั้งนั้นท่านี้ต้องมั่นใจว่าเชื่อใจได้ไว้ใจได้ เหตุไรถึงต้องพูดแบบนี้ เพราะรู้ๆกันอยู่ว่า ขี้ยุคขี้สมัยกันนักการเมืองนี่ก็บอกว่าก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งนี่ มักจะเปลี่ยนไป บางพรรคบางคนก่อนเลือกตั้งก็พูด รับปากมันเหมาะอย่างดีให้สัจจะสัญญาประชาคมประชาชน ว่าจะทำปะนูนจะทำปะนี้พอเลือกตั้งไปโอ้ พลิกกลับตลปัดหน้ามือเป็นหลังมือ ที่สัญญิงสัญญาไว้ก็ไม่ทำ ถึงเดี๋ยวนี้นี่ วิดีโอหรือการให้สัมภาษณ์ที่ได้ให้ไว้ สามารถที่จะรีรันหรือว่าย้อนกลับไปเลยได้ บางคนก็ไม่รู้บัตรที่ตัวเองไหมนะที่แล่งไปแล้ว แล่งอย่างที่ทำอีกอย่าง แต่บางคนก็ ไม่ละอายในช่วงนั้นก็ ประชาชนก็ด่ากัน เป็นการเสียประวัติในชีวิต แต่เชื่อว่าส่วนใหญ่ที่ดีก็มีมากทั้งนั้น ผู้ที่ว่าต้องการทำงานเพื่อบ้านเมือง หรือว่ามี ความ สนใจชอบในเรื่องของ การเมืองการปกครอง แล้วก็อยากพัฒนาบ้านเกิดของตนจังหวัดของตน หรือว่าไกลไปถึงอยากเห็นประเทศมีความเจริญ คนดีเช่นนี้ก็ควรในการสนับสนุนต่อไป อ๋อนี่พูดถึงเรื่องอาชีพได้แล้วเดี๋ยวไปถึงเรื่องของ พลังงานต่างๆแล้วยังมีอีกมากมายหลายอาชีพเป็นกว่าง เรื่องเรื่องพูดถึงเรื่องของการเผาป่าเผารายใช่ไหมเมื่อมีการเผาก็ต้องมีการดับ ถ้าไม่ดับนี่มันจะลุกลาม ต้องมีอาชีพนักดับเพลิงใช่ไหม นักดับเพลิงดับหนู อัคคีภัยไฟที่เกิดจากไฟ นี่วัดบรรส่วนมีอยู่ตานหนึ่ง วันนี้น่าไม่ได้ข้อเพลงเพราะว่า หลวงวี พอทวีท่านเปิด ชาธกิจรายการสถานีวันนี้ เปิดช่วงธรรมาแต่ก่อนหน้านี้ไม่ทราบได้เปิดได้ไหม นุ่มอารามบอย ทาวีมือวางเพลิง กองวัด มีหน้าที่จุดสลายราง กองผู้ที่วายชนณเมรุสถาน <laughs> อ่านี่ เคยดับอะไรนี่ ก็ธรรมชาติดับนั่นมั้งชีวิตแต่ว่านักดับเพลิงที่ว่านี่คือเกิดเหตุเหตุร้ายขึ้นไฟไหม้อะไรต่างๆนี่ต้องมีอาชีพนักดับเพลิง ช่วยเหลือได้ทัน หรือว่าอาชีพอะไรล่ะ อาชีพพยาบาลให้การดูแลทางการแพทย์ก็ใกล้ๆแพทย์ที่เล่งมาแล้ว จิตรกรใกล้ๆนักศิลปะ เภสัชกรเรื่องของยา แล้วก็ช่างประปาเรื่องของน้ำช่วงนั้นเรานี่น้ำขาดอยู่บ่อยทั้งกัน เพราะว่าน้ำใช้กันมากบางที่เครื่องส่งน้ำมีปัญหาช่างประปาก็สำคัญ ของหน่วยงานต่างๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่พูดไปแล้วเดียวเจ็ดวันอันตรายท่านเจ้าหน้าที่ก็ไป ให้ความสะดวกพิทักษ์สันติราษฎร์ให้เกิดความสุขแก่ประชาชน อาชีพไรล่ะทหารตำรวจครูแพทย์ <coughs> นักคิดนักเขียน อ๋อมีมากมาย เอาละเวลาก็คงจะมาถึงช่วงท้ายแล้วก็ต้อง ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง วันนี้ก็ท่านทั้งหลายนี้ มีความสุขกับครอบครัว มีความอบอุ่น มีความกตัญญูกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ปู่ตายายายหรือว่ากตัญญูต่อธรรมชาติสถานที่ ที่เราอยู่อาศัย เครื่องอุปโภคบริโภคน้ำไฟ หรือว่าต้นไม้ถนนหนทางต่างๆก็เรารักสิ่งเหล่านี้ พอถ้าว่าสิ่งเหล่านี้เสื่อมโทรมชีวิตเราก็อยู่ลำบาก แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมดี ชีวิตของเราก็ยืนยาวต่อไปและก็มีความสุขอย่างยั่งยืน พบกันใหม่อีกครั้งวันพระหน้าเจริญพรท่าน
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคลึกครื้นเดินสงกรานต์กันพอฝันชื่นชื่นฉลอง วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคลึก
ท่านสาธุชนกำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์